สามารถที่จะแยกแล้วก็นำไปรีไซเคิลได้ เอาละครับปรบมือด้วยครับ รถจราจรจากตำรวจภูธรจังหวัด นี่คือขบวน
ก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะจะเป็นการกระตุ้นนะคะแล้วก็รณรงค์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ของเราค่ะได้ร่วมกันนะคะเริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้ในการคัดแยกขยะ
ดิฉันสมฤดีเทพวงศ์ศิริรัตน์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงที่ได้ซึ่งในวันนี้รวบรวมได้ไม่น้อยกว่า2 ตัน ดังนั้นเพื่อให้การรวบรวมและกำจัดของเสียอันตรายจากชุมชนของจังหวัดสุรินทร์ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดทางองค์
ว่าถ้าขยะ คนหนึ่งเฉลี่ยประมาณกิโลหนึ่งแต่ว่าในเมืองก็อาจจะมากกว่าแต่ว่าชนบทก็ไม่ถึงเฉลี่ยแล้วประมาณกิโลหนึ่งนั่นแสดงว่าจังหวัดสุรินทร์นี่มีขยะอยู่ประมาณ 1,300
ขอบคุณครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านวินัยตรงจิตพิทักษ์ประธานพิธีนะครับ โครงการส่งเสริมการ
ค่ะ
เชิญออกไปด้านถนนด้านนอกเลยนะอยู่ด้านข้างนะครับตอนนี้จัดเตรียมเป็นขบวนเพื่อที่จะเคลื่อนไปรณรงค์ในเขตเทศบาล
ด้านข้างนะคะด้านนอกค่ะ ค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านท่านอย่าเพิ่งเดินทางกลับนะคะจะเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรติในการปล่อยขบวนรถ ขยะ
อะไรมันมี ลงกิจกรรมโรงเรียนกับชุมชนอยู่ซึ่งพยายามปลูกจิตสำนึกให้เขาเห็นนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มีพิษ
โรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะคะเพื่อแก้ปัญหาขยะของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมาเราก็ประสบปัญหา
ก็ได้ความร่วมมือนะครับฉะนั้นผมว่าเรื่องของการสร้างจิตสำนึกก็ดีนะครับมันต้องใช้เวลาเหมือนที่หลายท่านได้พูดนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำลงมือทำ
และที่สำคัญนะคะต้องขอบคุณผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านด้วยนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะจากอบตทุก ค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะเราสองคนนะคะดิฉันจิรพรนิยมรงค์แล้วก็คุณบุญวันมีล้ำก็ขออนุญาตลาคุณผู้ฟัง ทุกท่านนะคะด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ
เตาเผาขยะขนาดเล็กสำหรับครัวเรือนลงไปซึ่งก็ยังก็เราต้องก็คือเราก็ไปรณรงค์ในการจำแนกขยะก่อนเพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่าขยะเนี่ย
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เราเองก็ เราเต็มใจที่จะร่วมมือเต็มที่และก็ให้การสนับสนุนเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณนะคะ
ค่ะชุดแรกนะคะเป็นชุดที่ใช้ชื่อว่านารีศรีสุรินทร์ค่ะ ขอให้ทุกท่านได้พบกับชุดนารีศรีสุรินทร์นะคะ มาแล้วนะคะ
เสียอันตรายชุมชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะฮะคุณจิรพรครับ เราจะมีการแสดงชุดครับ ลำดับนี้นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านวินัยตรงจิตพิทักษ์ประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ เรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมหลายเรื่องนะฮะ
มีคนบอกว่าขยะถ้าอยู่ถูกที่ก็สวยนะค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรา นะครับ ขยะอยู่ทุกที่ก็สวยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
นะครับ สวยงามจริงๆครับสำหรับชุดการ